ทุกคนคะเดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาปลูกพริกกะเหรี่ยงกันอีกเบิ่งเหี่ยวไปแล้ว <laughs> ได้มาไปซื้อมาจากวัดขุนอินทร์นะคะเพิ่นมีงานเบิ่งล่ะบ่ทันได้ปลูกเหี่ยวไปแล้วขุดหลุมกันก่อนค่ะปลูกไว้นี่ละค่ะข้างๆต้นกล้วยล่ะนี่ล่ะกล้วยเพิ่นก็บ่ทันได้งามเด้อค่ะเพิ่งจะปลูกไปเพิ่นก็เลยสิบ่ทันเป็นพี่เลี้ยงให้ไผได้ ปลูกแซมๆไปนำกันนี่ล่ะค่ะสิได้ประโยชน์หลายต่อขุดหลุมแล้วก็เอาดิน ดินเฮาลงไปก่อนดินดีเฮาดินที่เฮาคิดว่าดี <laughs> น่าจะดีนะ ดินปลูกเฮานั่นล่ะเฮามีอิหยังก็ใส่ลงไปหั่นล่ะแล้วก็เติมน้ำให้เต็มเลยเด้อค่ะเต็มในหลุมเฮาน่ะเวลาเพิ่นเฮาปลูกแล้วเพิ่นสิได้บ่เหี่ยวเอาให้เต็มเลยเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งต้องให้แบบว่าแชะไปเลยค่ะเพิ่นสิบ่เหี่ยวนี่ค่ะนี่เหี่ยวแต่แต่งแล้วนี่ <laughs> เด็ดยอดไปก่อนเลยเด้อค่ะเด็ดประมาณนี้ยอดแรกเอาออกเลยเดี๋ยวให้เพิ่นแตกใหม่แล้วหลังจากนั้นเฮาสิอยู่ที่เฮาเฮาสิโน้มกิ่งหรือว่าเฮาสิปล่อยให้เพิ่นเป็นจั่งซี้เฮาก็เบิ่งตามสภาพพื้นดินเฮาถ้าสมมุติว่าพื้นที่เฮากว้างเฮาก็สามารถโน้มโน้มเพื่อที่ว่าให้เพิ่นจะแตกได้หลายกิ่งเลยค่ะได้หลายยอดแต่ถ้าเฮาพื้นที่บ่บ่กว้างแคบเนาะค่ะเนาะหรือว่าปลูกใส่ในกระถางที่เฮาก็โน้มบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันมันพื้นที่มันน้อยเฮาก็เด็ดยอดเพิ่นเพิ่นก็สิแตกออกหลายกิ่งคือกันค่ะใช่คือกันหลายอย่างบัดนี้เฮาก็สิเอาเอาอิหยังวะ <laughs> เอาพวกฟางพวกใบไม้นะคะมาคลุมก็รดน้ำรดน้ำให้จั่งซี้เด้อให้เต็มหลุมเลยเด้อค่ะเด้อเนี่ยให้ล้นเลยเพิ่นจั่งสิบ่เหี่ยวให้ชุ่มเลยอ่ะให้แบบว่าชุ่มบ่แม่นชุ่มธรรมดาแฉะเลยแหละให้ล้นเลยเดี๋ยวสิไปหาใบไม้มาใส่เด้อค่ะวันนี้เราก็เอาใบไม้มาคลุมใบไม้เศษฟางอิหยังก็ได้ค่ะคลุมเพื่อว่าคุเอ่อคุมความชื้นเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงต้นไม้เฮาแล้วต้นไม้ก็สิมาเลี้ยงเฮาเด้อค่ะเด้อมันก็สิมีจุลินทรีย์จุลินทรีย์จุลินชีพอิหยังอยู่ในนี้ล่ะสิต่อไปเพิ่นย่อยสลายก็สิเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้เฮาคือเก่าเพราะว่าอยู่นี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะปลูกแบบธรรมชาติเลยปุ๋ยก็คือเป็นปุ๋ยที่เฮาเฮ็ดขึ้นมาเองจากฝีมือเฮาเอง <laughs> เหลืออยู่จักต้นสามสี่ต้นนะคะเดี๋ยวก็สิปลูกนี่ล่ะห่างกันจักประมาณบ่ถึงเมตรก็ได้เนาะค่ะเนาะมีดอกไม้นำด้วยนี่ปลูกดอกเอ็นอันนี้ปลูกง่ายง่ายนี่บานบ่บานไม่รู้โรยเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะปลูกง่ายแฮง ปลูกไว้ตอนมื้อแรกอะนึกว่าฝนสิตกเพิ่นก็บ่ตก เพิ่นก็บ่เป็นหยังเลยค่ะ มื้อหลังเด้เฮาจั่งมารดน้ำเพิ่นก็ยังรอดอยู่เลย แต่เพิ่นก็สิบ่ทันงามปานใดดอก เพราะว่าเพิ่นเพิ่งฟื้น เอาล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเฮ็ดต่อเด้อค่ะเด้อ เหลืออีกหลายต้นอยู่ เดี๋ยวสิไปปลูกต่อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ฝาก ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เราเด้อค่ะเด้อ ไร่แสนฮักเขมราฐบ้านเฮาฮักทุกคนค่ะ บ๊ายบาย